ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องทวชัย เกมเมอร์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแอปคิดเลขเร็วนะครับ ชื่อแอปว่า แอป Photomath นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาโหลดเลยนะครับ นี่นะครับแอปนี้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับส่วนใหญ่น้องๆก็จะเรียนออนไลน์กันใช่ไหมครับ ก็บางทีวิชาคณิตศาสตร์นะครับ คุณครูก็มักจะให้งานเยอะนะครับ ช่วงเรียนออนไลน์นะครับ พวกวิชาคณิตศาสตร์อย่างนี้นะครับคำนวณนะครับ น้องๆบางคนก็ขี้เกียจ คิดใช่ไหมครับ ก็นั่นแหละครับ นี่คือคำตอบเลยครับแอป Photomath นะครับ นี่ครับแล้วก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาลองใช้กันเลย ดูกันเลยนะครับ ก็นี่นะครับให้เลือกภาษานะครับ ภาษาไทย นี่นะครับ อันนี้คือขั้นตอนนะครับ เทคนิคนะครับ ก็สามารถถ่ายรูปนะครับ สามารถแค่ถ่ายรูปนะครับ มันก็จะมีตัวเลขขึ้นมาแล้วมันก็จะคิดให้เราเลยนะครับ อันนี้นะครับ อายุผมก็ ใส่ไปมั่วๆแล้วกันนะครับ เป็นนักเรียนนะครับ อันนี้ให้เราเลือกอะไรก็ได้ครับ สถานะเรานะครับนี่ครับ คือนี่ครับ เห็นไอ้ตรงกรอบแดงๆตรงนี้ครับเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับเป็น ที่ที่ให้เราไว้เลือกนะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะมาถ่ายรูปให้ดูเลยนะครับ อย่างเช่นครับผมเอาข้อนี้ เอาว่าตรงนะครับเนี่ยครับ ได้แล้วครับแล้วตัวเลขก็จะมาขึ้นตรงนี้นะครับ พร้อมกับคำตอบนะครับ ตรงข้างล่างเนี่ยครับ ตรงสีแดงนี่นะครับ เราสามารถกดแสดงขั้นตอนการแก้โจทย์ได้ครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็นขั้นตอนการแก้โจทย์ แล้วมันก็จะมีให้เรามาหมดเลยนะครับ นี่ครับขั้นตอนนะครับ วิธีคิดนะครับ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนอาจจะ แบบเรียนแล้วไม่เข้าใจนะครับ สามารถถ่ายโจทย์อันนี้แล้วมา ดูอธิบายแบบทำความเข้าใจเอาเองก็ได้นะครับ นี่นะครับแอป Photomath นะครับ แล้วเราสามารถกดเข้าไปในเครื่องคิดเลขนะครับ แล้วเราสามารถพิมพ์ก็ได้ครับ นี่ครับ แล้วเราสามารถ ทำเป็นพวกสมการได้นะครับ เป็นพวกจริงไม่จริงนะครับ พวกตรรกศาสตร์อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเลขข้อบางข้อนะครับเป็น ถ้าเกิดเลขบางข้อนะครับ เป็นพวกสมการที่สามารถทำเป็นกราฟได้พวกพาราโบลาอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ก็วันนี้นะ อ๋อแล้วผมลืมอีกอย่างนึงครับ ก็คือเราสามารถเข้าไปดูประวัติได้นะครับ ว่าเราค้นหาอะไรประวัติมันก็จะขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ